ทิพานัน ซัด พิธา บิดเบือน ปมหอเตือนภัยน้ำท่วมอุบล เปิดแต่เพลงชาติ นางสาวทิพานัน สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และโฆษกพรรคพลังประชารัฐ กล่าว กรณีที่พรรคก้าวไกลเผยแพร่สื่อหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเป็นคลิปมีข้อความบิดเบือนคลาดเคลื่อนเป็นการให้ข้อมูลฝ่ายเดียว ที่ไม่มีหลักฐานประกอบที่แน่ชัด และไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเผยแพร่ โดยหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวหาว่าการทำงานหอเตือนภัยในพื้นที่ชุมชนกุดแสนตอ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ที่เพิ่งก่อสร้างหลังน้ำท่วมใหญ่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในน้ำท่วมครั้งนี้ไม่มีการแจ้งเตือนจากหอเตือนภัยแต่อย่างใด มีแต่เปิดเพลงชาติทุกวันพุธค่ะ
ทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับปีนี้วันนี้เป็นวันที่ น้ำท่วมสูงที่สุดในรอบ สี่สิบสี่ ปีของอุบลนะครับอยู่ที่วัดกุดคูณตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมสูงกว่าปี หกสอง เรียบร้อยแล้วเมื่อปี หกสอง ผมก็ได้มาที่นี่นะครับตอนที่ยังเป็นอนาคตใหม่จำได้ว่ามากับคุณช่อพานิกานะครับก็มาดูศูนย์อพยพที่นี่ตอนนี้ผมอยู่กับคุณวิศรุตกับเป็นว่าที่ผู้สมัครเขตหนึ่งน้ำท่วมนะครับ ก็คุณวิศรุตก็พาผมเข้ามาดูในชุมชนข้างๆเป็นบ้านจัดสรรบ้านสวรักษ์ที่นี่ชื่อว่าชุมชน
อ่ากุแสนต่อครับ
กุดแสนต่อนะครับก็มาเรื่อยๆก็เจอกับชาวบ้านคุณลุงคุณป้าที่อยู่ตรงนี้แล้วก็เล่าให้ผมฟังว่าเสาที่ ทุกคนจะเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเสาเตือนภัยน้ำท่วมนะครับแต่ว่าเป็นเสาเตือนภัยน้ำท่วมที่ไม่เตือนนะครับร้องเพลงชาติทุกวันพุธอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ วันที่สิบเก้ากันยาที่เริ่มจะมีน้ำท่วมยี่สิบสี่กันยาที่มีพายุเข้าก็ไม่ได้มีการแจ้งเตือนแต่อย่างใดนะครับแล้วก็มีเสียงกึกกักกึกกักนิดหน่อยก็เข้าใจว่า มอเตอร์อาจจะอยู่ใต้น้ำแล้วพอมอเตอร์อยู่ใต้น้ำแล้วอันนี้ก็ใช้งานไม่ได้ก็คงจะกลับไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่าณพิกัดนี้ จี พี เอส นี้เนี่ยใช้งบประมาณไปเท่าไหร่แล้วทำไมมันถึงได้ไม่ได้เตือนในช่วงน้ำขึ้นเพราะว่าอุบลครั้งนี้เนี่ยท่วมฉับพลันนะครับวันที่ยี่สิบแปดกันยาน้ำอยู่ประมาณหกเมตรกว่าถ้าวัดที่ เอ็ม เจ็ด เนาะวัดที่เสรีประชาธิปไตยเนาะ แต่วันที่แปดตุลาเนี่ยขึ้นมาสิบเอ็ดเมตรกว่าแล้วแล้วก็แปลว่าน้ำขึ้นมาประมาณวันละฟุตวันละฟุตวันละฟุตเพราะฉะนั้นชาวบ้านเวลาย้ายก็ย้ายไม่ทันเพราะว่าพอย้ายปุ๊บก็ท่วมอีกย้ายก็ย้ายครั้งที่สองแล้วก็ย้ายครั้งที่สามอีกก็ย้ายทั้งหมดสามครั้งเป็นต้นแล้วก็ตอนนี้ช่วงระหว่างน้ำท่วมเนี่ยก็คือห้องน้ำมีไม่พอก็คงต้องรีบจัดสรรในการที่จะให้ห้องน้ำชั่วคราวเข้ามาสู่ในพื้นที่เพราะว่ามีคนที่พิการแล้วก็มีเด็กเล็กแล้วก็มีผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงที่เข้าห้องน้ำยากก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ
นางสาวทิพานันกล่าวว่าเป็นการกล่าวอ้างโดยไม่มีหลักฐานการให้ข้อมูลไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากหน่วยงานที่รับผิดชอบเป็นการวิจารณ์ที่ไม่อยู่บนข้อมูลข้อเท็จจริงกล่าวอ้างลอยๆโดยไม่ตระหนักถึงความจริงที่ถูกต้องและอาจเป็นการบ่อนทำลายชาติรวมถึงทำลายขวัญกำลังใจของคนทำงานทั้งหมดค่ะหากหัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่มีความรู้เรื่องหอเตือนภัยและกลไกการแจ้งเตือนภัยก็สามารถสอบถามข้อมูลที่สายด่วนปภหมายเลขหนึ่งเจ็ดแปดสี่ สามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดในช่วงวิกฤตแทนที่จะเป็นการช่วยเหลือประชาชนกลับกลายเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชนในยามทุกข์ยากลำบากดังนั้นการสื่อสารจึงเหมือนเป็นการกัดกระดุมเม็ดแรกที่จะช่วยให้ภาวะวิกฤตผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรา Around Thailand ด้วยนะคะ